สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
เจอกันอีกแล้วนะครับ
อ่ะเมื่อกี้แค่ลองเฉยๆครับซออันนี้เอาจริงแล้วครับ
เมื่อกี้ผมพลาดนิดหน่อย รอบนี้ผมมาแก้แค้นแล้ว
โอเครู้เรื่อง
จะวอเจ็ดเลยครับ
สี่ครับ
เฮ้ยไม่โดนจริงเหรอ ไปแล้ว คือโดน ไม่โดนนี่หว่า
หน้าซ้าย
เอ้ยหลังหมด
หน้าซ้ายล้อเดียวแล้วหน้าซ้ายล้อเดียว
โอเค พี่โดนแล้วนะ ลาเลยเด็กต่อ
โดนแล้วเหรอล้อหน้าซ้ายอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเหลือเหลือบท หมดแล้วปะหมดแล้ว
ขออนุญาตเตือนครับ เต็มบก
ขึ้นไหม
ไม่ไม่ไม่ติดอยู่ข้างบน เขาพยายามจะไต่หรือเปล่า คนนี้คนนี้ยา
ขออนุญาตเลื่อนเต็มกำลังครับ
ยาวิ่งยากันตันเตรียมให้พร้อม
รถกระดับ
ระวังตกระวังตก
ดีเรียบร้อยเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์
ตายเลยอ่ะ สั่งจากรองผบว่าให้เปิด
นะอย่าเพิ่งเรียกเข้ามา
เปิด
อู้
อย่าเพิ่งเปิดหัวเข้ามานะ
ห้าคันตอนเนี้ย
เออกี่คัน
ไปครับ
ห้าคัน
ตาดีละตาดีได้ตาร้ายเสียเว้ย
ใครโชคดีได้จับทองเว้ย
เมื่อวานผมได้อยู่สามแสน
ไม่ได้
ให้เขา
เหมือนเดิมฮัลโหล
แล้วให้เขาหนีก่อนแต่ถ้าเขาเหม่อก็ค่อยจับ
คนขึ้นรถแล้วฮะ
เออคันใหญ่มันไอ้นี่ตรงนั้นมันไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
อยู่เขากังหันอยู่พี่รอผมแป๊บนึง
เขาอาจจะแค่เอาไปจอด
มีมีใครมาเพิ่มอีกไหม
พี่
เออเอาไปจอดในแร่ฟ้าแต่ข้างในนี่เต็มรถอย่างเงี้ย
กี่แลนละถึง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 ละ
ห้าคันน่ะ
อย่าอย่าปล่อยหลุดนะเม็ดเงินเม็ดโต
เลยอะขอคุณเขียวได้รูป
เอาเอาสีอะไรใครจะเอาสีอะไรบ้าง
เริ่ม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 
ขอสีชมพูขอสีชมพูขอสีชมพู
ต้มเอาสีส้มขอสีส้มขอสีส้ม
แล้วกันขอสีเขียวแล้วกันอ่ะ
เอาสีส้มนะ
เอาแล้วกันนะ
สีดำ
เราเราตามสีเขียวนะ
ผมหลุดผมหลุดไหน ยิงเขาอะ แล้วก็อย่างเป็น
อะไรนะเป็นสีร้อย
เกี่ยวไป
หน้าซ้าย
โอ้ยเอาโอเคโอเคโอเคมากก็ได้มากก็ได้ ขนาดนี้ละ
เดี๋ยวผมกลับมาช่วยนะพี่ทัศน์เอ้ยพี่โชย
โอ้
โอเค
พี่ไรก้าอยู่ไหนพี่
ไม่มีลูกค้าเลยเว้ย
โอเคเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปครับ
แซก
ไม่ หืม กัญชาไม่มีลูกค้าเลยเว้ย ไปจุดโพดีกว่า
กำลังมุ่งหน้าไปโฮมโปรนะคะ
ตอนนี้ตรง
ถนนตามมุ่งหน้าไปโฮมโปรนะอยู่เลนถูกนะครับตอนนี้อยู่เลนถูก
บ้านชายหมดมาบ้านชาย
เรียบอีซี่ตรงยาวเลยครับ
มุ่งหน้าผ่านโฮมโปรแล้วนะตอนนี้ผ่านโฮมโปรเบี่ยงซ้ายเข้าเข้าโฮมโปรนะเข้าโฮมโปรครับตอนนี้เขาเอเลี่ยนนะ
เปลี่ยนเป็นเขาอีซี่นะพี่
พยายามขึ้นเขาเอเลี่ยนครับ
แยกตรงยาวไปไปร้านเกม
อยู่หลังโฮมโปรนะตอนนี้วนออกข้างโฮมโปรครับ
ขวาวนวนกลับวนกลับ
ออกข้างโฮมโปรเลย
กลับมาทางร้าน
สวยครับพี่ตำรวจตอนนี้ตรงยาวที่ตรงยาว
ไปห้าแยก
ไปที่ชอนะ
แยกตรงยาวไปอู่กลาง
โอ้โพนหอนี้น่าจะใกล้เอ๋อเพราะว่าเพื่อนเขามาไล่
พี่เอ๋อแล้วเอ๋อแล้วเอ๋อแล้ว
โฮมโปรแล้วนะฝั่งซ้ายนะครับ
เอ๋อนะพี่
ไปเขาเอเลี่ยนไม่ไปครับวนกลับเหมือนเดิมนะวนอยู่ฝั่งขวานะกำลังวนมาหน้าวนมาหน้าโฮมโปรนะ
วอสิบครับวอสิบวอสิบ
เฮ้ยเจอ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 เคสเจอเคสผู้กดเมื่อกี้เลย
หลังหมดนะ
วนไปซ้ายเหมือนเดิมนะ
ไม่เจอกลางเมืองครับขึ้นหน้า
สวยครับตอนรอเจอ
อยู่หลังเลนเขียว
ลงรถครับ ลงแล้วนะลงแล้ว
ออกขวาตรงยาวไปเลยตรงยาวเป็นหน้าตึกกาแฟนะ
โซนเยอะพี่บอเจ็ดตรงเส้นเรียบอีซี่พี่เป็นนีออนสีดำนะพี่ตรงยาวเรียบอีซี่เลย
ทะลุ
ตำรวจตรงสอนอเลซ่าหน่อยพี่ทำเคสห่อไอ้อุ้มฆ่าพี่มีใครมาไหม
เจนไหนอยู่นะนะ
น้ำมันน้ำมัน
ใครอยู่ใกล้ทะเลทรายไหม
ล่วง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 
มีตำรวจภาคพื้นอยู่แถวสอนอทะเลทรายไหมคะช่
ใ
ใส่วินหรือยังพี่โจ
ยัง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 
เคสมันมีไปหาเดโน่มีสองห่อนะโคเคนไปยันในเมืองตอนเนี้ย
เอ๊ะเจอไหมอ๋อ
รถตกน้ำ
เอาได้ครับออกแล้วครับนะยี่สิบห้าครับเก็บเห็ดนะ
เจอครับคุณตลอออกแล้วครับออกแล้วครับนะอยู่ใต้ต้นไม้อยู่
ลุงห่อสวนไปแล้ว
มันสวนขึ้นในเขา
ไม่ไม่เอาเอาที่มีฮอแต่ก่อน
ไปเจอบนยอดได้บ้าง
ก็
ได้ได้
ดีจีทางเข้าเมืองเป็นตึกลุงเคสหนึ่ง
น้ำมันนะคะใต้ฮอนะจอดอยู่ในพุ่มแบบสงบสงบเลยพี่ด่วนเลยจ้าใต้ฮอเลยพี่พุ่มน้อยอ่ะ
ตรงยาวไปทางศาลาจีน
อะไรอ่ะ
พุ่มกระจุยลุยอ่ะ
นีออนซะด้วย
ใต้ฮอใต้ฮอ
ตรงยาวเหินโอเวอร์
เอามานั้นเลย
พนมอันนี้แดงไหม
ยกผมแสดงว่าแก้แล้วจ้าขวาหมดสวยจ้า หลังหมด เพลงไหมครับอ้าวเลยครับ พี่ชายคันนี้ไม่แก้แล้วใช่ไหม
นะครับ
คันนี้คันนี้เขาปรับมาใหม่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ เพิ่งลองเลยครับ
คมจ้า ขวาโมเอ้ยซ้ายโมเปล่าขวา หลังโหมดหน้าซ้าย ยังเหลือหน้าซ้ายไม่หมดแล้วนี่หว่า อันนี้หมดหมดยัง
หมดหมดแล้ว เลือดได้เลย
คมจาด จ่าถอยคมจาด
ขออนุญาตเตือนครับ แล้ว นี่แหละจะได้รู้ว่านรกมีจริง
ครับ
ลูกเป็นอะไรเดี๋ยวไอ้แก่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่อนให้ผมด้วยนะครับ
ใส่หน้ากากแล้วโดนปิดบังใบหน้าด้วยนะครับเนี่ย
เย็นดิเขาพบปะประชาชนก่อนประชาชนมันน่ารักอ่ะ
ในเวลาเขาทำงานดำแล้วติดปิดบังไว้หน้าก็โดนนะครับ
อะไรนะ
ขั้นตอนแรกต้องจับให้ได้ก่อนครับคุณตลอ
ได้ครับ แต่ผมขับรถไม่เก่งนะครับ
ว่าไปนะเราเห็นเราเล่นอยู่
ถ้าสมมติเขาใส่หน้ากากเนี่ย มันจะมีค่าปรับ จำคุกหกสิบนาที แล้วถ้าเรามีลูกซองมันใช้ลูกซองไม่ได้ คนอื่นต้องจับไม่ได้ก่อน คนที่ หน้าซ้ายหลังขวาหมด
หลังซ้ายก็น่าจะโดน
เออตลอโกงตลอโกง
หน้าหน้าสอนอนอ่ะ
ซ้ายหมดแล้ว
หมดแล้วรอเทคสอง
ตลอโกงครับผมขอเต็กสองเลยนะ
ได้ครับ
ไม่ให้ครับ
ตลอโกง
ขออนุญาตจับเลย
กันนะตะกี้เนี่ยโกงฮะตลอโกงฮะ
ไม่โกงค่ะ
ไว้ถ้าเขาห้ามวิ่งนะครับก็ให้คานนะครับขอให้ลงรถต้องคานอย่างเดียวนะครับห้ามวิ่งเอาว่าเอาว่า
เลยหรือเปล่าซ้ายขวาหมด
เอาว่าไม่ขึ้นว่ะ
เฮ้ยโอเคใจหมดหลังหมดโอ๊ย
เดินระเบิด
ทุบตาม
เราอะไรจะตุ้ม
เอาเหรอ
ขึ้นหลังคาตรงนี้แน่นอนหลังคาเสร็จขึ้นสะพานระวังนะระวังแกเหยียบนะ
ยังไม่กินเท่าไหร่แต่ได้อยู่
เจ็บลายมากขึ้นหลังคาเหมือนเดิมหลังคาเสร็จขึ้นสะพานตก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 มาระวังระเบิดระเบิดสีส้มนะตรงนี้เนี่ยทางเนี้ยสีส้มเนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวหน้าซ้ายล้อเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปสะพานต่อเหมือนจะเตะแล้วนะเมื่อกี้ยิงบนกลางอากาศเลยเมื่อกี้ใช่เก็บไปแล้วล่ะ แล้ว ตรงนี้เราตรงนี้รู้จุดระเบิดหรือยังตรงไหนบ้างรู้รู้ไหม
อ่ายังไม่รู้เลย
ไปดูก่อนไหมเผื่อจะได้ระวัง
ตอนแรก